สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวราศีกุมทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Kanda Payakorn วันนี้มาเปิดไพ่ทำนายสำหรับดวงครึ่งปีหลังปี 2568 ของชาวราศีกุมภ์ เผลอแป๊บเดียวนะก็ครึ่งปีกันแล้ว เวลาช่างผ่านไปไวมาก มาดูกันว่าในครึ่งปีหลังนี้ดวงชะตาของคุณจะเป็นอย่างไร ดีหรือไม่ดีมีอะไรต้องระวังบ้าง เดี๋ยวมารับฟังไปพร้อมๆกันเลย แต่ก็ต้องบอกไว้ก่อนว่าเป็นการทำนายดวงโดยรวม ไม่ใช่ดวงของคนใดคนหนึ่งคำทำนายอาจจะตรงไม่ตรงก็ได้ ก็ขอให้รับฟังอย่างมีสติอย่าไปงมงาย ฟังไว้เพื่อเป็นแนวทางก็พอนะคะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะ เรามารับฟังคำทำนายไปพร้อมๆกันเลยค่ะ ในครึ่งปีหลังนี้ชาวราศีกุมภ์ จะมีอะไรเกิดขึ้นกับคุณบ้าง มารับฟัง ไปพร้อมๆกันเลยนะคะ ใบแรกนะคะเป็นไพ่ใบพิเศษ 6 ไม้เท้า Kings of Swords Wheel of Fortune ไพ่4ถ้วยนะคะ 7 ถ้วย High Priestess Page of Wands 2 ดาบ แล้วก็ใบสุดท้าย 7 เหรียญนะคะ โดยภาพรวมนะถือว่าเป็นพลังงานที่ดีมากๆนะคะสำหรับชาวราศีกุมภ์ เป็นครึ่งปีนะที่คุณจะเกิดความสำเร็จมีความสุข ได้รับชัยชนะในสิ่งที่ทำนะคะ โดยเฉพาะนะความสุขที่มาจากคนรอบข้างนะมาจากคนรอบตัว ได้เจอมิตรที่ดีเจอคนดีๆนะที่จะเข้ามาคอยช่วยเหลือคอย support หรือมาส่งเสริมนะให้ชีวิตของเรามีความก้าวหน้าเพิ่มมากขึ้นนะคะ ถ้าในเรื่องของการทำงานนะก็อาจจะได้เจอเพื่อนร่วมงานที่ดี เจอหัวหน้าที่ดี หรือมีทีมงานดีก็ได้นะคะ เหมือนเราได้ไปอยู่ในสังคมที่ มีการพึ่งพาอาศัยกันช่วยเหลือกันนะเป็นสังคมที่จะทำให้คุณมีความสุขมากขึ้นรวมถึงจะมีสิ่งดีๆนะมีเรื่องราวดีๆเกิดขึ้นกับชาวราศีกุมภ์ด้วยนะคะ บางทีจากชีวิตที่มันอาจจะเจอแต่เรื่องเลวร้ายนะเจอสิ่งไม่ดีนับจากนี้นะชีวิตของคุณก็จะมีความสุขขึ้นเรื่อยๆนะคะ สิ่งที่คุณคาดหวังนะมีโอกาสที่จะสำเร็จเป็นจริงอย่างที่ใจเราต้องการนะคะ มีคนเข้ามาช่วยเหลือนะเข้ามาเมตตาเราใจดีกับเรามากขึ้น ใครทำดีกับเรานะใครที่ทำให้เราเติบโตทำให้เราก้าวหน้า เราก็ขอให้ทำความดีตอบแทนกลับไป นะบุญกตัญญูนี่แหละที่จะยิ่งทำให้ชีวิตของคุณมีแต่ความเจริญรุ่งเรืองเพิ่มมากขึ้นนะคะหรืออาจจะเป็นเพราะว่าก่อนหน้านี้นะเราได้กระทำความดีมาในทุกรูปแบบนะคะช่วยเหลือคนอื่นนะแล้วก็คิดดีทำดีไม่คิดร้ายกับใครอานิสงส์ผลบุญกำลังจะส่งเสริมนะหนุนนำให้คุณได้พบเจอความสำเร็จนะทำให้สิ่งรอบตัวดู support คุณนะดูส่งเสริมทำให้ชีวิตของคุณมีแต่ความเจริญรุ่งเรืองเพิ่มมากขึ้นก็ได้นะเหมือนกับว่าแต้มบุญเริ่มที่จะส่งผลดีนะให้ชีวิตของคุณ พบเจอแต่สิ่งดีๆแล้วก็ได้นะคะแล้วก็เป็นราศีนะที่จะมีความก้าวหน้าโดดเด่นในเรื่องของการทำงานนะคะเหมือนช่วงที่ผ่านมาคุณต่อสู้ฝ่าฟันพัฒนาตัวเองฝึกฝนทักษะต่างๆนะผลักดันตัวเองมาตลอดมันถึงคราวที่คุณจะสามารถคว้าความสำเร็จคว้าชัยชนะเป็นของคุณแล้วนะคะหรือหากคุณกำลังแข่งขันนะกำลังแสดงผลงานอะไรสักอย่างหนึ่งนะก็จะได้รับชัยชนะมีคนเล็งเห็นในความสามารถในศักยภาพของตัวเรานะก็จะได้รับความสำเร็จแล้วก็รางวัลมาครอบครองได้นะคะอาจจะมีข่าวดีในเรื่องของการปรับเปลี่ยนตำแหน่งนะหรือได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งก็ได้นะคะมีไพ่คิงนะออฟซอร์นะคะนะเป็น ความสูงส่งในเรื่องของหน้าที่การทำงานอาจจะได้ทำงานกับคนเก่งคนที่มีความสามารถแต่การทำงานอาจจะดูยากขึ้นท้าทายขึ้นแต่มันก็ไม่เกินความสามารถนะคุณทำได้อยู่แล้วนะคะอาจจะต้องทำงานที่เราไม่เคยทำหรือเป็นงานที่เราต้องแอคทีฟตัวเองต้องพัฒนาตัวเองขึ้นเรื่อยๆรับรองเลยว่าความสำเร็จก็จะบังเกิดขึ้นกับชาวราศีกุมอย่างแน่นอนนะคะเป็นดวงชะตาที่ผู้หลักผู้ใหญ่นะจะเมตตาเราเอ็นดูเราผลักดันเรานะก็ขอให้ น้อมรับนะคะในทุกๆคำแนะนำคำชี้แนะใครสอนเรานะก็อยากจะให้รับฟังนำคำสอนนำคำแนะนำดีๆไปปรับใช้ก็จะยิ่งเป็นผลดีกับตัวคุณเพิ่มมากขึ้นนะคะก็ขอให้มีสัมมาคารวะไปมาราไหว้นะใครดีกับเราแล้วก็ทำความดีตอบแทนกลับไปก็จะยิ่งทำให้ชีวิตมีแต่ความเจริญก้าวหน้าเพิ่มมากขึ้นนะคะแล้วก็เป็นข่าวดีอีกหนึ่งเรื่องนะก็คือเรื่องของ การได้ทรัพย์สินมีค่านะทรัพย์สินชิ้นใหญ่เป็นของตัวคุณเองบางท่านในครึ่งปีหลังนี้อาจจะวางแผนซื้อบ้านก็ได้นะคะซื้อบ้านซื้อที่อยู่อาศัยใหม่นะก็จะมีเกณฑ์ได้เป็นเจ้าของนะคะอาจจะได้มาจากน้ำพักน้ำแรงจากตัวคุณเองหรือได้มาในรูปแบบของ มรดกตกทอดก็ล้วนแล้วดีทั้งนั้นนะคะหรือบางท่านอาจจะต้องไปสืบทอดกิจการของครอบครัวก็ได้นะคะได้เป็นเจ้าของกิจการนะที่มีอำนาจในการตัดสินใจในการทำสิ่งต่างๆเพิ่มมากขึ้นนะดวงการงานก็โดดเด่น ประสบความสำเร็จดีมากๆแต่สำหรับบางท่านนะคะในครึ่งปีหลังนี้นะอาจจะเหนื่อยมากขึ้นพอเหนื่อยปุ๊บมันก็อาจจะมีความท้อนะคะมีพลังงานด้านลบนะเกิดขึ้นกับตัวเราก็เป็นช่วงที่คุณอาจจะต้องพยายามเติมพลังใจนะให้กับตัวเองให้มากขึ้นนะคะมันก็อาจจะมีบ้างแหละที่หมดพลังหมด passion กับสิ่งที่ทำนะก็ขอให้สร้างกำลังใจให้กับตัวเองให้มากๆกำลังใจที่ดีที่สุดก็คือกำลังใจจากตัวของคุณนั่นเองนะคะอย่าไปใส่ใจกับสิ่งที่มันไม่จำเป็นในชีวิตไม่ว่าจะเป็นคำดูถูกนะหรือคำว่าร้ายอะไรต่างๆเราก็ไม่ต้องไปสนใจนะคะควรที่จะโฟกัสกับสิ่งที่เราทำนะทำตัวเอง ทำสิ่งที่ดีไว้นะคะนะทำให้ดีที่สุดอย่าให้ใครมาว่าเราได้นะมันก็จะยิ่งเป็นผลดีกับตัวเราเพิ่มมากขึ้นนะคะบางทีถ้าชีวิตมันรู้สึกเบื่อหน่ายหรือแย่ๆอาจจะ move on เอาตัวเองไปเที่ยวบ้างนะคะไปทำกิจกรรมที่เราชอบบ้าง มีเวลาให้กับตัวเองบ้างนะคะ ทำงานเครียดมากไปมันก็อาจจะทำให้เรารู้สึกไม่ดีก็ได้รู้สึกแย่ไปเปิดหูเปิดตาไปเที่ยวนะไป เที่ยวกับเพื่อนเที่ยวกับแฟนเที่ยวกับครอบครัวก็ได้นะไปเที่ยวแนวธรรมชาติทะเลภูเขาก็อาจจะทำให้เราดูสดชื่นแจ่มใสเพิ่มมากขึ้นอาจจะได้มีแรงบันดาลใจดีๆหรือมี passion อะไรใหม่ๆเกิดขึ้นนะก็ได้นะคะก็เป็นช่วงที่อาจจะต้องนะเติมพลังใจให้กับตัวเองนิดนึงนะก็จะยิ่งเป็นผลดีในเรื่องของการทำงานแล้วก็การใช้ชีวิตในช่วงระยะเวลาครึ่งปีหลังนี้นะคะหรือหากคุณ มีสิ่งที่อยากจะทำมีไอเดียนะมีความคิดนะก็ขอให้ลงมือทำมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จนะคะอย่าให้ ความคิดจินตนาการของเรานะมันเป็นเพียงแค่ความฝันลมๆแล้งๆนะเราก็ต้องลงมือทำเพื่อก่อให้เกิดความสำเร็จทำให้มันเป็นความจริงนะคะก็จะเป็นผลดีนะกับตัวเราแล้วก็เป็นช่วงที่คุณจะมีเสน่ห์มากๆในเรื่องของการทำงานนะคะนะความมีเสน่ห์ความมีออร่าก็จะช่วยส่งเสริมทำให้เราดูดีเพิ่มมากขึ้นบางคน ไม่จำเป็นว่าจะต้องหน้าตาสวยหล่อแต่เราโดดเด่นด้วยความสามารถของเรานี่แหละนะคะมันก็จะยิ่งทำให้เราเป็นที่สนใจเพิ่มมากขึ้นนะมีเสน่ห์มากๆหรือถ้าใครทำงานทำธุรกิจที่เกี่ยวกับของสวยๆงามๆเกี่ยวกับเสื้อผ้าเครื่องประดับแฟชั่นต่างๆนะก็จะประสบความสำเร็จโดดเด่นก้าวหน้าดีมากๆนะคะหรือธุรกิจที่เกี่ยวกับสื่อออนไลน์ทั้งหลายนะก็จะประสบความสำเร็จดีเรื่องการเงินนะก็ค่อนข้างโอเคนะคะเป็นช่วงที่คุณจะเก็บเงินนะได้มากขึ้นใครที่เริ่มวางแผนการเงินนะคะก็เป็นข่าวดีเลยแหละที่คุณจะ มีเงินใช้จ่ายคล่องมือนะมีเงินที่จะไปซื้อของที่คุณอยากได้นะคะแต่ก็ดูด้วยว่า มันต้องราคาไม่แพงเกินไปหรือไม่ทำให้เราเดือดร้อนนะคะก็อาจจะมีแบบกิเลสความอยากได้อยากมีนะก็ ซื้อเท่าที่เราโอเคนะคะถ้าใช้เงินเกินตัวก็อาจจะมีปัญหานะในเรื่องของการเงินได้ก็ต้องระมัดระวังด้วยเป็นครึ่งปีหลังที่จะมีเงินมีทองเพิ่มเข้ามามากขึ้นแต่ก็ต้องมีสติในเรื่องของการใช้จ่ายเงินด้วยเพราะว่าเงินที่ได้มาส่วนมากมันก็ได้มาจากน้ำพักน้ำแรงจากแรงกายแรงใจของเรานี่แหละนะคะนะดังนั้นก็ต้องขอให้รู้คุณค่านะในเงินทุกๆบาทที่เราหามาได้แล้วก็คิดให้เยอะขึ้นในการที่จะจ่ายเงินออกไปนะคะเรื่องความรักนะสำหรับคนโสดเป็นช่วงที่คุณมีเสน่ห์นะคะมีคนเข้ามาจีบเยอะนะมากกว่า1คนเลยแหละก็ต้องสแกนคนให้ดีๆด้วยนะคนดีๆก็มีคนที่อาจจะเข้ามาเพื่อหวังผลประโยชน์หรือคนเจ้าชู้อะไรต่างๆนะคะนะอาจจะต้องระมัดระวังตัวเป็นช่วงที่อาจจะต้องศึกษานิสัยใจคอกันไปก่อนนะว่าไลฟ์สไตล์เข้ากันไหมโอเคกันไหมนะคะระยะเวลานี้แหละที่จะสามารถตอบได้ว่านะคนไหนคือคนที่ใช่หรือคนที่เราคุยอยู่นะเป็นคนที่โอเคสำหรับเราไหมไปกันได้ไหมเราจะสามารถหาคำตอบให้กับตัวคุณเองได้นะคะหรือถ้าเป็นความรักของคนมีคู่นะช่วงนี้ก็อาจจะ มีปัญหาหรือมีเรื่องให้ต้องระหองระแหงใจกันอยู่บ้างแต่ถ้าคุณสองคน คุยกันนะปรับความเข้าใจกันมันก็จะ ทำให้ผ่านพ้นไปได้นะคะก็ขอให้จับมือกันไว้ให้แน่นๆมันก็อาจจะมีปัญหามีอุปสรรคเกิดขึ้นในชีวิตคู่อยู่บ้างนะถ้าคุณสองคนหนักแน่นต่อกันให้มากขึ้นก็ไม่มีอะไรจะมาทำลายความรักของคุณสองคนได้นะหรือบางคู่อาจจะเป็นคู่ที่ช่วยกันทำมาหากินเก็บเงินเก็บทองนะเพื่อแต่งงานเพื่อสร้างอนาคตเพื่อซื้อทรัพย์สินร่วมกันก็ได้นะคะมีเป้าหมายที่เหมือนกันมันก็พลอยทำให้ สามารถที่จะใช้ชีวิตร่วมกันไปได้อย่างมีเป้าหมายแล้วก็มีความสุขเพิ่มมากขึ้นด้วยนะคะด้านสุขภาพนะก็อาจจะต้องระวังเรื่องของปัญหาสายตานะเรื่องของกระดูกลำไส้นะเกี่ยวกับ บริเวณช่องท้องต่างๆนะคะนะโรคกระเพาะอาหารนะช่วงนี้อาจจะต้องระมัดระวังให้มากขึ้นรวมถึง ระวังพวกของมีคมต่างๆนะทำอะไรก็อย่าเหม่อลอยรวมถึงอุบัติเหตุเล็กๆน้อยๆที่มันอาจจะเกิดจากความประมาทเลินเล่อของตัวเราเองนะก็พยายาม ใช้ชีวิตอย่างไม่ประมาทเป็นดีที่สุดนะคะและนี่ก็คือคำทำนายสำหรับชาวราศีกุมในช่วงครึ่งปีหลังนี้นะก็ขอให้รับฟังอย่างมีสติอย่าไปงมงายเพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันก็อยู่ที่การกระทำของตัวเราเองใครทำอย่างไรได้อย่างนั้นนะคะสำหรับใครที่อยากจะสนับสนุนช่อง Kanda Payakorn ก็สามารถกดปุ่ม Super Thanks ที่เป็นรูปหัวใจข้างล่างนี้ได้เพื่อเป็นการสนับสนุนให้อาจารย์มีกำลังใจในการทำคลิปต่อไปก็ขอขอบคุณมาณที่นี้ด้วยแล้วก็อย่าลืมนะกดติดตามช่อง Kanda Payakorn กันด้วยใครกดติดตามแล้วอาจารย์ก็ขอขอบพระคุณเป็นอย่างสูงสุดท้ายนี้ขออวยพรให้ทุกท่านมีความสุขความเจริญพบเจอสิ่งดีๆในชีวิตมีเงินทองไหลมาเทมาสุขภาพร่างกายแข็งแรงไม่เจ็บไม่จนเฮงเฮงปังปังตลอดปีตลอดไปเจอกันใหม่ในคลิปหน้าขอบคุณนะคะสวัสดีค่ะ